ครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ เช้าวันที่ 24 สิงหาคมครับพี่น้องครับ บ่าวโตพร้อมสมุนคู่กายครับ มื้อนี้ได้ซาเล้งแล้ว ได้เสียมได้กะต่าแล้วครับ มาหาเข้าป่าครับ เข้าป่าครับ หาเลาะเบิ่งเห็ดก่อนครับ คันบ่ได้บ่าวโตจักสิล่วงไปเบิ่งครับ หาเบิ่งหน่อไม้แถวฮิมห้วยครับพี่น้อง ครับ จักสิหมานบ่หมานดอกมื้อนี้ครับ ฝนก็ตกน้อยหนึ่งมื้อวาน <laughs> ครับ ทางบ้านพี่น้องตกแฮงบ่ครับ ทางบ้านบ่าวโตส่ำเยี่ยวจักจั่นนี่ครับ เดี๋ยวตามไปลุ้นนำบ่าวว่าสิได้หยังแน่มื้อนี้ครับ ได้อันไหนบ่าวก็สิเอา ได้น้อยได้หลายก็เก็บเรียบครับมื้อนี้ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ บ่าวโตพร้อมสมุนครับพี่น้อง ครับ ก็สิหายางเลาะเบิ่งนำป่าครับ หาเบิ่งนำป่าก่อนครับ เพราะว่ามื้อวานก็ได้เห็ดปวกอยู่กำหนึ่งครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าจักสิหมานบ่หมานครับ เพราะว่าดินมันแห้งแห้งแห้งครับ ครับ บ่าวก็บ่ฮู้ <laughs> ครับ ถ้าคันคือคู่ปีครับ เห็ดป่านี่บ่ธรรมดาครับพี่น้อง ครับ แต่ว่าบ่าวมาหาเลาะเบิ่งก่อน ค่ะ พอได้ติดกะต่าเมือนำ จักสิได้หยังมื้อนี้ครับ ตอบบ่ทันได้ครับ บ่ได้หาเห็ดบ่ได้ บ่าวจักสิล่วงไปหาเบิ่งหน่อไม้ต่อครับพี่น้อง ครับ ได้หยังก็เก็บเรียบเบิดครับ แนวกินได้ มาพี่น้องมาครับ ตามไปเบิ่งนำบ่าวว่าสิหมานบ่มื้อนี้ ครับ ย่างไปย่างมาพ้อเห็ดไข่โพนครับพี่น้อง ครับ นี่ดอกหนึ่งครับ ครับ นี่จุ่มหนึ่งครับพี่น้อง ครับ ดอกบ่ใหญ่ปานใดครับ ครับ ดอกหนึ่งงามๆ ครับ จุ่มหนึ่งสวยๆ ครับพี่น้อง ครับ ครับ อีกฝากหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ครับ มันเฒ่าเลยตัวนั้น ครับ ดอกนั้นเฒ่า เอาบ่ได้ครับ ครับ เอาได้แต่จีนี่ครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้แดดกล้าแฮงครับพี่น้อง โอ้ย ครับ บ่าวโตเลาะไปเลาะมาครับ เห็ดกะก็พ้อแค่สามดอกน้อยๆ ครับพี่น้อง ว่าดินแห้ง แห้งบักอย่างใหญ่ ตกหมู่บ้านก็บ่สิเป็นหยังย้อนครับ จักสิเป็นจั่งใดดอก หาย เข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็จักสิได้บ่ได้ครับ ก็เลยลองเบิ่งครับ บ่ได้ให้ บ่าวโตจักสิลงไปห้วยครับพี่น้อง ลงไปห้วยไปหาเลาะเบิ่งหน่อไม้ต่อครับ หน่อไม้ไร่ ไปยามหน่อไม้ไร่นำ ครับ นี่ก็เป็นฮ่องครับ ฮ่อง โอ้ย ครับ บ่าวโตมายามเห็ดไข่นำ คือมิดจีดีครับ หาก็บ่มีพ้อดอกแถวนี้ <laughs> เอ้ย ว่าสิดี เพิ่มนิดหน่อยก็บ่ได้ครับ ครับ ปะ ยังมีแค่ข้าวครับ คันบ่คือบ่าวจักสิล่วงลงไปหาเบิ่งหน่อไม้ ครับ หาเห็ดบ่หมานพี่น้องมื้อนี้ครับ ลงห้วยลงฮ่องตามเคยครับพี่น้องครับ เข้าป่าหาหน่อไม้ครับ บ่าวก็มาฮอดป่าหน่อไม้ละ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ พอได้ติดตามีเฮียนนะครับ ไปดูนำบ่าวบัดนี้ ครับ หน่อหนึ่งสวยๆ ครับพี่น้อง ครับ ครับ พ้ออยู่สองสามหน่ออยู่ครับ ก่อนนี้ครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ หน่อหนึ่งอวบๆ ครับพี่น้อง บ่าว หุ่นละ เนี่ยครับ สวยขนาดครับ หุ่นละ หน่อใหญ่เลย ครับ ตาลงบ่าวมีครับพี่น้อง ครับ ตามมาครับ เพิ่นเล่นน้ำ โอ้ย เห็นน้ำเนี่ยบ่ได้ครับ <laughs> โดดลงน้ำครับพี่น้อง ครับ ครับ พ้อหน่อโจด หน่อบักใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ย ครับนะ อวบๆ เอาไปนำครับ พี่น้อง ครับละ โอ้ พ้อหลายหน่ออยู่ครับ โอ้ย ครับ หน่อหนึ่ง ครับ ละเบิ่งเนี่ย โอ้ ครับ ครับ บ่าวโตบ่เรียกเด้อครับพี่น้องครับ พ้อหน่อใดบ่าวก็เอาหน่อนั้นครับ พ้อเห็ดบ่าวก็เอาเห็ด พ้อหน่อโจด หน่อไหลบ่าวก็เอาครับ แนวใดกินได้เก็บเรียบครับพี่น้อง โอ้ย ครับ พอแล้ว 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 พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 ครับ หน่อไหลครับ หน่อไหล หน่อบักน้อยหนึ่งครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็บ่หมานปานใดครับพี่น้อง ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยครับ โอ้ หุ่น นี่ล่ะ เนาะ อุ้ย ครับ หน่อใหญ่ๆ ครับ ครับ ตอนนี้ครับ ครับ ตัดออกก่อน ครับ หน่อโจดอวบๆ สองหน่อครับพี่น้อง ครับ หักไปนำครับ ล่ะ ครับ บ่าวโตย่างจนขาล้าปางซางครับพี่น้อง ประมาณ 1,000 ลี้พุ้นละเบิ่งทรง <laughs> เข้าป่านั่นแล้วก็มาเบิ่งป่านี้ครับ ครัวได้แนวใดก็เอาไปเบิดครับ ครับ ป่าเด้อ อีแม่จะเบิ่งบรรยากาศเนี่ย เห็นแล้วบ่าวโตขนคิงลุกยาวๆ <laughs> มาเป็นหมู่บ่าวเด้อ เฮ้ย ครับ ไปย่างต่อจะเข้าครับ ได้หยังก็เอาครับมื้อนี้ ครับ บ่าวโตย่างไปเรื่อยครับพี่น้อง ตามห้วยหนองคลองเบิ่งค่ะ เลาะไปเรื่อย ครับ ก็บ่ฮู้ว่าจักสิได้บ่ได้มื้อนี้ อ้ายครับ <laughs> เมื่อยไปก่อนแล้ว <laughs> ย่างมา 10 โคกแล้วครับมื้อนี้ ครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนดีว่าสิมีบ่ ครับ พอได้อยู่ครับพี่น้องครับ ครับ คอยเก็บคอยเล็มไปเรื่อยครับ ครับหนึ่งหน่อครับหน่อหนึ่งอยู่พี่ ครับผมซื้อว่ามื้อนี้ ย่างไกลเป็นพิเศษครับ กลับไปสองหน่อแล้วก่อนนี่ครับในครับ หน่อหนึ่งอยู่ ครับหน่อหนึ่งอยู่ในแห้งครับหาเอาก็ได้ครับพี่น้อง ครับโอ้ สองหน่อครับพี่น้อง กลับไปเรื่อยๆครับผสมปนเปกันไปครับได้หน่อยได้หลายทำได้ละมื้อนี้ ครับพอแนวได้บ่าวก็เอาเบิร์ดครับ พอจะมาเป็นแนวกินครับ ครับ ครับหน่อหนึ่งครับ หากันเลย ครับก่อนนี้ก็ได้หกหน่ออยู่พี่น้องครับวันใดปันไหนครับมื้อนี้โอ้ย ครับกระตายัง <laughs> ครับเราหอบทีบเลยครับ เดี๋ยวบ่าวที่คอย เลาะเล่นไปน้ำมือนี่ครับคอยเก็บคอยเล่นไป ครับหน่อหนึ่งครับ เรียบร้อยครับผม น้องงามครับพี่น้อง ครับย่างไปย่างมาพอเฮ็ด หมูใหญ่หมูนี้เราพี่น้องเราคือที่มวนกุ๊บเลยนะครับ อ้าวครับ อีแม่เอ๋ยบ่าวตัวเมื่อยแอกแลก เลาะย่างจนขาลา ทั้ง เข้าน้ำทางป่า ก็ยังบ่ได้กินซ้ำ จากที่มีสาวใดนอหรือตุนชายผู้นี้บ่ มีปิ้งไก่พร้อมเป๊ปซี่ โยนมาให้ คอยทำแม่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยครับ เฮ้ยครับเมื่อยครับมื้อนี้ แอกแลกบันเทิงศิลป์เลยครับ ย่างไปทางใดก็เมื่อยแอกแลง บ่ทันพอ ดอกจักน้อ ไหวพี่น้อง ครับนอนหนึ่ง <laughs> หักเอาเลยครับ เฮ้ย ได้แล้วนอนหนึ่ง พี่น้องเอ้ยครับตรงนี้แหละ ห้อยใหม่ๆครับสงสัยสิบ่คือแล้วล่ะมื้อนี้ เฮ้ย ครับมาตัวสิได้หาได้ครับลุงส่งครับเห็นแต่ห้อยสาวเขาเจ้า สงสัยสิบ่คือแล้วครับพี่น้อง นั่งโกโซอยู่ป่า มื้อนี้ข่อยคือเมื่อยล้าแท้น้อ ไปไสข่อยกะบ่พ้ออีหยังจักอย่าง สิมีผู้ใดแน่บ่ รู้ตนคนที่บ่หล่อจึงคอย ถิ่มปิ้งไก่น้อยๆ โยนมาให้จักคำแน่ พี่น้องเมื่อยครับ <laughs> ครับ รอมาทิพโคกแล้ววนได้หยังครับพี่น้อง ครับ สิคอยย่างคอยอวยไปหารถครับ ครับ การหาอยากหากินแต่ละมื้อก็บ่จักว่ามื้อใดสิหมานหรือบ่หมานครับพี่น้อง เฮ้ย พี่มื้อนี้สุดๆ แล้วพี่น้องครับ คุณบ่าวก็สิคอยย่างขึ้นไปหารถครับ ครับ สิย่างเลาะเบิ่งนี่ครับ ย่างเลาะเบิ่งหน่อไม้โจดแถวนี้ก่อนจะเข้า ครับ พอดีฮอดรถพู้นครับ เป่าม่นต์ได้ไปกะพ้อปันเก่าครับพี่น้อง ล่ำก่อนให้ไปกับพ่อนเก่า <laughs> เฮ้ย มีแอกแหลกเลยครับ พออยู่ครับพี่น้อง สองหน่อ อ้าวครับ หน่อบ่ใหญ่ปานใดดอก บ่ใหญ่ก็เอาไปนำครับ ครับ นี่หน่อหนึ่ง หน่อหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง หน่อหนึ่ง นี่ใน ครับผม ครับ นี่ครับนะ นี่ สองสามหน่อครับ โอ้ หมดละหน่อหนึ่ง ครับ ครับผม นี่ครับ ครับ เก็บไปตื่มกันครับพี่น้อง นี่นะครับนะ หักไปหักมาก็เต็มกำอยู่เด้อครับ เอาไปมาสิได้แกงฮีสัมผัสยักษ์บ่าวโต นี่ครับ ครับ สองหน่อครับ ปลายแหมซื่อๆ นะครับพี่น้อง ครับ เพราะว่าฝนบ่ตกมาใส่ปลายมันก็สิแห้งเนี่ย แต่ว่าแกง โอ้ยครับ ยังอ่อนๆ อยู่เด้อนี่ ครับ ตอนนี้สามหน่อครับพี่น้อง หน่อหนึ่ง นี่ครับ อยู่เทิง โอ้ย มืดครับ ครับ หน่อหนึ่งครับพี่น้อง ครับ เก็บเล่มไปเรื่อยครับ เอาไปคืนกัน ครับ หน่อหนึ่งครับ ไม่ได้ครับมัน เล่นไปเรื่อยครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับ ครับ ตอนนั้นอยู่นี่ ครับ คุณเนี่ย ครับ ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ย ครับพี่น้อง สอง ครับ มาละ ว่าได้อยู่ครับ นี่ ครับ ตอนนี้ไม่ได้ครับพี่น้อง แต่ก่อนนี้เห็นหลายหน่อยครับพี่น้อง เก็บเล็มไปเลยครับ ครับ บ่าวโตขอบคุณขอบคุณเด้อ อีพ่ออีแม่ ทุกผู้ทุกคนครับ เอื้อยอ้ายชายหญิงครับ ครับ ให้กำลังแรงใจบ่าวโตเสมอมาครับพี่น้อง เอาละ โอ้ครับ อีกหน่อหนึ่งครับ ครับผม มีแต่อ่อนครับ อ่อนๆ เลย นี่เรียนมาทางนี้ก็มีอีกสองหน่อครับ ครับผม แกงแซ่บๆ จะขับพูดนะครับ ทางลุงอีกหน่อหนึ่งครับ ครับผม ครับ นี่รอหลายคนบ่มีแฮงสิเว้าครับพี่น้อง ถือว่าไคอยู่ครับพี่น้อง เก็บเล็มไปนำครับ เหี่ยมือไปนำ นะ ถือว่าไคอยู่นะครับ เล็กผสมน้อยครับ ครับ หาไปหามาสิพอได้แกงเสยครับพี่น้อง ครับ พอได้อยู่ครับ ตื่มกันครับ หน่อไม้นั่นหน่อไม้นี่ ตื่มกันอย่างละเล็กละน้อย ครับ หน่อไม้บางมื้อมันก็เกิดบ่ทันครับพี่น้อง ครับ หักไปหักมาได้หลายเสืออยู่ครับ พอได้แกงอยู่ครับพี่น้อง ครับ ครับ ผลงานประจำวันที่ 24 สิงหาครับพี่น้อง ครับ ก็ว่าจะได้อยากได้กินคือเก่าครับ พอได้ช่วงได้หน่อไม้โยด ช่วงที่เขาหารถนี่แหละครับพี่น้อง พอได้เติมกันหลายเติบอยู่ครับ ย่างจนขาล้าแป้งแซงครับ เมื่อยเป็นเมื่อยครับ มื้อนี้ย่าง โอ้ย ถือว่าย่างไกลแฮงครับพี่น้อง ครับ ก็ยังไคอยู่ มาได้ช่วงสุดท้ายได้หน่อไม้โจดเติมกัน ครับ พอได้แกงเที่ยงครับ ครับ บ่าวโตสิได้กลับแล้วเด้อครับพี่น้อง ครับ บ่าวโตสิได้กลับแล้วเด้อครับพ่อน้องครับ มื้อนี้ โอ้ย เมื่อยครับ <laughs> ว่าสิบ่ได้ครับ ยังพอได้อยากได้กินคือเก่าอยู่ครับ ครับ ย่างจนล้าครับมื้อนี้ครับ บ่าวโตขอบบุญขอบคุณเด้อครับ อีพ่ออีแม่เอื้อยอ้ายชายหญิงสุผู้ทุกคนครับ บ่ว่าที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในประเทศครับ ที่ให้กำลังแรงใจบ่าวโตเสมอมาครับพี่น้อง ครับ บ่าวโตบ่หยังมอบให้ครับ นอกจากครับ คำว่าขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง แล้วก็สิหาวิถีชีวิตบ้านๆของเฮาสู่ให้น้องเบิ่งครับ ลางมื้อมันก็ได้ ลางมื้อก็บ่ได้ครับ แล้วแต่มื้อ มื้อหมานมื้อบ่ก็บ่ว่ากันเนาะแม่เนาะครับ บ่าวก็สิพยายามหาให้ได้หลายที่สุดให้พ่อน้องเบิ่ง <laughs> ครับ ก็บ่จักว่าจักสิได้บ่ได้ครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ คันคือมื้อนี้นะ โอ้ย ครับ เล่นจนวินครับพี่น้อง ครับ บ่าวสิได้กลับแล้วครับ บ่ได้กินฮอดข้าวเช้า ครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆ สุผู้สุคนครับ